ที่คำว่าลายพระนายลายนกคุ้มมันเป็นยังไง
ลายพระนายมันจะเป็นขีดมันยังเป็นขีดดำแบบเนี้ย
มันขีดเป็นเส้นเป็นเส้นมันมันติดกัน
อ่า เนี่ย เป็นขีดเส้นดำ
มันติดกัน แต่ถ้าเกิดเป็นตรงนี้มันประเป็นจุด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 อ่าเราต้องรู้แยกความแตกต่างให้ออกว่า
แต่นี่เป็นจุดประใช่ใช่ใช่
ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา ลุงกลมมาเข้าป่ากับลุงนายแล้วก็นายหัวเก๋มาเจออีกตัวหนึ่งครับ ว้าว เช่นเดียวกันคืออะไร นี่เมื่อกี้เขาบอกนอกรอบแล้วอันนี้คืออะไรนกคุ้มมา
ซึ่งเป็นบรรพบุรุษของลายพระนาย
อ่านี่นี่เดี๋ยวมาพูดหน่อยมาพูดหน่อยมาบอกให้หน่อยอันนี้มันเป็นยังไงไปมาอย่างไร
คือจริง ๆแล้วนะครับไผ่ไผ่ลายนกคุ้มที่พี่เรียกลายนกคุ้มเนี่ยผมจะออกเสียงภาษาใต้นะ
อ่า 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 แปลว่า
ไผ่ลายนกคุ้มไผ่ลายนกคุ้ม นกคุ้มนกคุ้มนี่คือนกชนิดหนึ่ง
ไพ่หลายนกคุ้ม ที่ที่มันกันไฟ
ชื่อนกอะไรอ่ะภาษานน
ภาษาคุ้ม
นกคุ้มนั่นแหละ
เออนกคุ้มอะไรแต่มัน
นกคุ้มคุ้ม
มันกันไฟ
ลายตัวลายลายๆอ่ะ
เออ มันเป็นไฟนะ ไฟนกคุ้ม
เสร็จแล้วตัวนี้บรรพบุรุษของลายพระนาย
อ่ะ อ่ะ ตัวนี้นะ
ซึ่งไม้ตัวนี้มันจะออกดอกแล้วก็กลับไปกลับมาแล้วลายมันแตกต่างแล้วก็เปลี่ยนไป
อ่า
คือครั้งแรกที่ผมเจอลายพระนายเลย คือผมเจอลายนกคุ้ม
อ๋อ แบบนี้
อ่า เจอแบบนี้เสร็จแล้ว พอสักพักมันเป็นดงเป็นดอกเวียนไปเวียนมากลายเป็นลายพระนายขึ้นมา
ลายพระนายคือมันจะขีดขีดยาวๆ เอาง่ายๆ
ใช่ ง่ายๆ
นี่นี่
ปรับประ
เนี่ยดูดูดู
นี่ นี่นี่กอนี้
เนี่ย เนี่ย
นี่คำเดียวนะ
อ่ามันนะ
นี่มันอยู่ติดกันเห็นไหม
นี่เห็นไหมล่ะ คือเราจะได้รู้ว่าไอ้ที่คำว่าลายพระนายลายนกคุ้มมันเป็นยังไง
เนี่ย ลายพระนายมันจะเป็นขีด มันยังเป็นขีดดำแบบเนี้ย
มันขีดเป็นเส้นเป็นเส้นมันมันติดกัน
อ่า เนี่ย เป็นขีดเส้นดำ
มันติดกัน แต่ถ้าเกิดเป็นตรงนี้มันประเป็นจุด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 อ่า
แต่นี่เป็นจุดประใช่ใช่ใช่
เราต้องรู้แยกความแตกต่างให้ออกว่านี่ลายพระนายนี่ขนาด
นี่นี่ นี่ถ้าไม่มีชื่อมาก่อนนะตัวเนี้ย
นี่ นี่
ตัวนี้เป็นเสือดาวได้เลยนะ
อ้าวนั่นไง
ถ้าไม่มีชื่อมาก่อนอะ
อ่า
แต่มันมีมาก่อนลายพระนาย
เออเออเออแล้วแล้วแล้วนี่
มันมีมาตั้งนานแล้ว
อ่าเดี๋ยวข้อพิเศษเมื่อกี้เราทำแล้วไม่ได้ถ่ายคลิป คือมันเข้าเนื้อครับ นี่นกคุ้มก็เข้าเนื้อนี่
อ่าเหมือนลายพระนายเลย คืออันเนี้ยแม่นายพระนาย
นี่ เพราะฉะนั้นผมว่าเฮ้ยตัวนี้เขาท่าเว้ยเนี่ยนะ อ่า อันนี้ก็ยังถามว่าถ้าเกิดมีตัวนี้กับลายพระนาย อะไรหายากกว่ากัน
ถามว่าหายากกว่ากันมันผสมกันอยู่ เสร็จแล้วแต่ความรู้สึกของผมอะนะ
อ่า อ่า
ผมจะชอบลายคลาสสิกไม่ดุไม่ดุแบบนี้ไอ้นี้ลายมันดุ
อ่า อ่า
แต่ถ้าลายพระนายเวลาแห้งเนี่ยมันจะเป็นเส้นยาวดำมันคลาสสิกเดี๋ยวผมไปดูของจริงเลย
อ่า
นี่ตัดลำที่มันตายปลายอะ
อ่า อันนั้นคือลายพระนายนะที่กำลังตัดนะ
นี่คือลายพระนาย
อันนี้กำลังตัดคือลายพระนายนะครับ นี่ตายในธรรมชาตินะนะ
อ่า นี่ตายพลาย
ตายพรายตายแห้งตายในธรรมชาติ
อ่าคือส่วนตัวพูดถึงส่วนตัวนะ
อ่ะ
ผมชอบลายพระนายตรงที่ว่ามันมันขีดเส้นยาว
อ๋อยาวไปเลย
มันขีดเส้นยาวไปเลย
อ่า
แล้วก็มันมี
เข้ม เข้ม
มันมีความมันมีความคลาสสิกกว่าตัวนี้ ส่วนตัวนี้เนี่ย
นี่เหมือน
เวลาแห้งปุ๊บเนี่ย
ไข่ปลานะ อ่ะ
จุดเนี่ยมันมันไปนิดเดียว
อ้าวก็ก็ผมว่ามันก็อีกตัวหนึ่ง
และและแล้วก็เหลือเหลือสีเหลืองมันดูดุดุ
อ่ะ
มันถ้าเป็นนั่นก็เซ็กซี่อะตัวนี้เซ็กซี่ตัวนี้คลาสสิก
อันนี้อันนี้ผมก็ว่ามันก็เป็นอีกเบอร์หนึ่ง
อ่าที่น่าสนใจน่าเก็บน่าเก็บ
ซึ่งอย่างคนอย่างผมนี่นะยังไงก็ต้องเอาละเว้ย เออ ก็ต้องเอาแล้วนะ อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาพันธุ์ไป นี่คือลายนกคุ้มนะ อ่าแหล่งก็คืออยู่ที่แถวแถว
อำเภอบางขันนี่แหละ
อ่ะ อำเภอบางขันนะครับ อ่าต้นกำเนิดก็คือของลุงนาย
ครับ
อันนี้ก็ถ้าเรามีขายกันเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย คิดว่าเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมครับ
อ่า
เอาเง่าหนึ่งสักประมาณ
ชช่วงแรกนี่ผมผมให้เพื่อนมาแบ่งปันไปช่วยกันดูช่วยกัน
อ่า
ช่วยกันทดสอบก่อนนะครับ
อ่า ราคาขายพอพอ
แต่ถ้าซื้อซื้อขายกันก็ไม่น่าจะแตกต่างจากร้านพนายนั่นแหละอยู่อยู่ประมาณเดียวกัน
อ่าโอเค ราคาเท่ากับลายพระนาย
เพราะว่าเพราะว่ามันพิเศษคล้ายๆกันแล้วก็ยากง่ายก็คล้ายๆกันพอๆกัน
พอๆกัน อ่า แต่แต่ที่พูดถามถามก็คือ ลายนี้น่าจะหาได้น้อยกว่าลายนก
น้อยกว่าลายพนาย
นั่นน่ะดิ มันไม่ค่อยจะมีเบอร์นี้มันจะหา
คือถ้าจะถามหาลำตัวเนี้ย
อ่ายิ่งยากเลย
ผม ผมหาได้ไม่เกินร้อยหรอก แต่ถ้าลายพนายนี่จัดมาเลย
เออ โอเค โอเค เข้าใจแล้ว อันนี้คือลายนกคุ้มครับตอนนี้ในหัวเก๋กำลังกำลังเอาหนุ่มๆไป
ลายนกคม อ่า
นะเอาในหัวเก๋กำลังเอาหนุ่มๆไป
สิบสามไปเลย
อ่า อันนี้นะ เอาเอาแล้ว
ชัวร์
เอาแล้ว
เอาแล้วปิดแล้ว
ลายนกคุ้มครับ นี่ก็คือใจเจนตุครัวบาลุยเหมือนกันเนาะ
บาลุยบาลุยแต่แต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนนะไม่ใช่ของใหม่นะ
บาลุยเหมือนกัน
อันนี้ไม่ใช่ของใหม่
อ่ามีมามาจากเดิมมาแล้วดี
ไม่ใช่ของใหม่ มาตั้งแต่ผมไม่เกิดอ่ะ
อ่าดีดีดีหายแล้ว ว่าจะเอาไปพอดีผมเอาเขาแล้วเนาะมันไม่ทันมันนะดิเอ๊ะผมว่านี่ก็กอลูกมันเนี่ย
นี่ไม่ที่โคนเนี่ยอาจจะเด็ดอยู่ในของเราไอ้จุดจุดนั้นแหละ แต่มันยังอาจจะยังไม่ขึ้นจนว่าวันนี้มัน
อ่าก็น่าจะเป็นไปได้ดูดิ นี่ลายนกคุ้มครับ อันนี้ ผมว่านะ ต้นหนึ่งสามพันจะซื้อได้ไหมเนาะนี่ ฮะ
ไม่รู้เขาขายให้หรือเปล่านั่นนะ
เออ นั่นแหละซื้อได้แต่ไม่รู้เขาขายให้ไหมอ่ะ เพราะว่าดูดิ มัน มันไม่ใช่ธรรมดานะนี่ นะ
หายากกว่านี้
อ่า โอเคครับ นี่คือผักลายนกคุ้มครับ เดี๋ยวนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดกระดิ่ง ฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบพระคุณครับในการติดตามครับ